โลว่า
โคตรชัดอ่ะ
จะมาตอนไหนโทรมาบอกผมนัดที่ก่อนแล้วกัน
ชัดมาก โอ้โห
เราก็เอาเราไม่มีรถเงี้ยนะใครมาเอาอ่ะใครมาเอาอ่ะ
สามใบ จัดมา
ไปแก
<laughs> สามใบเดียว
มันเป็นไรมันไม่ต้องไปขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเอารถไปเดียวพอ
สว่างมากเลยนะ อืม
เออเดี๋ยวว่างที่ไหนว่างพรุ่งนี้ก็โทรมาแล้วกัน มาเออไอ้กูมาถึงจากเพชรบูรณ์ต้องเลยมาเลยนะ ไม่รู้อ่ะที่มาถึงเองก็โทรมาเนี่ย
อย่าง Pro Max Pro Max น่าจะชัดชัดพอๆกันมั้ง โอ้โห โอ้ เออ
มันต้องตั้งค่าด้วย
อันนี้ค่าพื้นฐานของจากนั่นเลย มาจากร้านเนี่ย ชัดมากเลย
ได้เดือนละกี่เหรียญแม่
เดี๋ยวนี้ได้ตังค์แล้ว ไม่ได้เป็นเหรียญแล้ว
250
โอ้100เหรียญมันก็ตัดให้แล้ว ถ้าเดือนไหนถึง100เหรียญมันก็ตัดให้ได้ตังค์ตัดวันที่2
ทำมากี่ปีแล้ว
เกินเกือบ10 ปีแล้ว จริง
เคยได้เยอะสุดกี่เหรียญ
2 เดือนติด2 เดือนติดเคยได้2 เดือนติด เดือนละ3,000 กว่าเอง มันแต่มันหักภาษีเยอะ
มันไม่ใช่ว่าให้เราเต็มๆอะไร ถ้าเราของเราได้ ล้านวิวอะไรเงี้ยมันก็จะได้เยอะ
อืม บางช่องก็ได้เป็นล้านอะตังค์อะ
มันไม่ใช่ว่า ถ้าของเราถ้ามัน
อืม โหตุนเสบียง
นี้ก็ขี่กลับไปเอามาตอน
เหลือเยอะ
นี่ไม่ได้แต้ม
เอา ใครได้นะ ลูกใครอ่ะ ใช่ ลูกพี่นะ
เราได้แต้มหนึ่ง